และนี่คือ หก เคล็ดลับนะครับที่จะขายดีบน TikTok สำหรับนายหน้าสายปั้นยอดนะครับเตรียมปากกาขึ้นมาจดเอาไว้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจดนะครับบันทึกโพสต์นี้เก็บเอาไว้หรือแชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับผมเพราะทั้ง หก เคล็ดลับที่โค้ชบีจะพูดดังต่อไปนี้นะครับเหมาะสำหรับนายหน้าสายปั้นยอดขายสายปั้นค่าคอมมิชชั่นตรงๆเลยครับผมเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการตอบคอมเมนต์แล้วแปลงเป็นคลิปขายของนั่นเองนะครับคุณสามารถเอาคำถามจากคนดูนะครับหรือจากคอนเทนต์ดีๆอื่นๆนะครับที่คนสนใจจริงๆแล้วเนี่ยเอามาเป็นคลิปตอบคำถามในคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับผมตอบคอมเมนต์ในคลิปเพื่อแสดงความน่าเชื่อถือและมี interactive หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ดูคลิปของคุณนะครับเพราะ TikTok ชอบคลิปที่มีปฏิสัมพันธ์ครับดังนั้นคลิปที่ตอบกับคอมเมนต์ก็จะได้รับการดันจาก เอ ไอ TikTok ด้วยเช่นกันนะครับและเทคนิคประการที่สองนะคือทำคลิปให้ติด เอส อี โอ ด้วย แฮชแท็ก ที่คน search ใช้จริงๆนะครับผมใช้ แฮชแท็ก แบบเฉพาะเจาะจงนะครับเช่นชุดแม่บ้านอวบชุดสาว plus size นะครับชุดเดทงานแต่งงานแบบนี้เป็นต้นนะครับผมเป็นแฮชแท็กที่คนใช้หาจริงๆ เอ ไอ ก็จะช่วยดันคลิปของคุณนะครับผมหรือดูจากคลิปขายดีของคู่แข่งคุณก็ได้ครับว่าเขาใช้แฮชแท็กไหนคุณก็เอาแฮชแท็กนั้นเนี่ยมาใช้ต่อนั่นเองนะครับผมและรวมทั้งนะครับคุณต้องใส่ keyword ของคลิปของคุณเนี่ยลงไปในแคปชั่นของคลิปคุณด้วยนะครับไม่ใช่ใส่แต่ในแฮชแท็กเพียงอย่างเดียวและเทคนิคประการที่สามนะครับให้คุณเริ่มจากปัญหาของคนดูก่อนที่คุณจะขายของครับคือเจาะปัญหานะครับให้คนรู้สึกว่านะครับคลิปนี้เราเนี่ยพูดถึงตัวเขาครับผมเขาจะได้หยุดนิ้วดูคลิปเรานั่นเองวิธีการก็คือเอาปัญหาของคนที่คุณต้องการสื่อสารด้วยเนี่ยเอามาเป็นประโยคในการเปิดหัวคลิปครับแล้วคนจะหยุดนิ้วดูคลิปคุณครับรีวิวที่ดีเท่ากับไม่ได้ขายทันทีนะครับแต่จะสร้างความเข้าใจแล้วก็นำเสนอทางออกให้กับคนซื้อหรือคนที่หยุดดูคลิปคุณครับคนไม่ได้ซื้อของเพราะคุณขายเก่งนะครับแต่ซื้อของเพราะเข้าใจปัญหาในตัวเขาต่างหากจำ keyword นี้เอาไว้เลยนะครับผมและเทคนิคประการที่สี่นะครับคืออย่าใส่ราคาลงไปในคลิปนะครับเพราะ เอ ไอ TikTok นั้นเนี่ยเขาจะตรวจคลิปย้อนหลังได้นะครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงราคาใดๆแล้วราคาที่คุณใส่ลงไปในคลิปมันไม่ตรงนะคลิปคุณอาจจะขึ้นแจ้งเตือนละเมิดได้นะครับหรือไม่ก็โดนลบตะกร้าได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับให้เลี่ยงการใส่ราคาลงไปวิธีการจากที่จะบอกราคาก็คือให้คุณพูดอ้อมๆนะครับเช่นแบงค์ม่วงมีทอนแบงค์แดงมีทอนแบงค์เทามีทอนแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็จะทำให้คุณขายของได้โดยไม่ต้องใส่ราคาครับเคล็ดลับประการที่ห้านะครับคือคลิปบ้านๆที่จริงใจใช้มือถือเครื่องเดียวก็เพียงพอในการทำคลิปขายบน TikTok ได้แล้วครับผมไม่ต้องมือโปรใดๆนะครับคนชอบความเป็นธรรมชาติชอบความจริงใจแบบเรียวๆนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณมีแค่ขาตั้งกล้องบวกแสงไฟที่เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็พูดแบบเล่าให้เพื่อนฟังนะครับมันจะ work มากๆเลยนะครับบน TikTok นะครับพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างไม่เป็นไรนะครับนี่คือเสน่ห์ของ TikTok ครับและเทคนิคประการที่หกนะครับคือเลือกสินค้าที่เจ้าของร้านนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะยิง ad ให้เรานะครับผมเจ้าของร้านบางคนนะครับเขายินดีเลยนะครับที่จะยิง ad ให้กับคลิปของเรานะครับถ้าเราทำคลิปดีครับผมเราแค่ไปเปิดปุ่มอนุญาตให้เจ้าของร้านนั้นเนี่ยมาเอาคลิปของเราไปยิงได้นะครับที่ปุ่ม Shop Ad นะครับผมแล้วแบรนด์นะครับหรือเจ้าของร้านเขาก็จะเอาคลิปเรานะครับไปยิง ad ให้เราฟรีๆเลยนะครับโดยที่เรานั้นเนี่ยไม่ต้องเสียค่ายิง ad แต่อย่างใดนะครับแต่ก็ยังได้รับค่าคอมเต็ม ต็มๆที่เกิดจากการยิง ad ของร้านค้านั่นเอง บางคลิปนะครับที่ติดการยิง ad คุณเชื่อไหมครับว่ารายได้เนี่ยจากคลิปนั้นๆเนี่ยหลายๆหมื่นหรือหลายๆแสนจากคลิปคลิปเดียวเลยก็มีเต็ม TikTok ไปหมดเลยครับผมและนี่ก็คือ หก เทคนิคนะครับสำหรับนายหน้า TikTok สายปั้นยอดขายนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมเซฟโพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็แชร์โพสต์นี้ให้กับเพื่อนคุณที่กำลังทำนายหน้า TikTok อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากเรียน TikTok แบบจริงๆจังๆนะครับโค้ชบีมีสอน TikTok แบบนี้จริงๆจังๆแบบนี้กับคุณเลยนะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีสองแบบนะครับแบบออนไลน์กับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านแล้วแต่คุณเลยครับว่าคุณจะสะดวกแบบไหนถ้าสนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์